คนแซวนึกว่ามางานแต่ง
ฮะ
มางานแต่ง
คนแซวนึกว่ามางานแต่ง
ใช่ไหมถามเองว่าสรุปมันเป็นแฟนกันป่ะ
อ้าวคุณมดไม่รู้เหรอคุณมดไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวถามไง
สรุปมันแอปว่าเป็นแฟนหรือไม่แฟน
อุ้ยยังไม่มีคำตอบนะมด
เขายังไม่ระบุสถานะพี่มด
คำตอบต้องฟังจากพี่มดดำฮะ
เออใช่อะพี่แบมว่า
อ๋อ
อ่ะพี่แบ
ไงพี่แบม
ใช่ไหมฮะ
มว่าไง
ว่าไงแบมว่าไง
ขออนุญาตเป็นคนสัมภาษณ์ให้เลยนะฮะ
พิธีกรงานแต่ง อ่ะ
ยังไงฮะ
อ๋อ
กับน็อตยังไง
ฮะ
กับน็อตยังไงเมื่อวาน
กับน็อตยังไงเมื่อวานเขาบอก
ฮะ
กับน็อตยังไง
กับน็อตยังไง
กับคุณน็อตกับคุณ
กับพี่น็อตพี่น็อต
ยังไงเขา
น็อต
พี่น็อตยังไง
บอกว่า หลังรายการบอกหลังรายการเถียงกันเยอะกว่านี้อีก
เออจริงไหม
หลังฉากหนักกว่า
อยู่กันมา 20 ปีอะไรรายการก็ทำมา 12 ปีแล้ว
เออ เออ
ถ้าจะไล่ออกไม่มีสิทธิ์ไล่ออกอย่างแรกมันจะเป็นลูกจ้าง
อืม
เออเออ
อ๋อ
เออเออ
เป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างเอทามมีเดียกินเงินเดือนเหมือนทุกคนเนี่ยแหละ
อ่า
ครับ
อย่างที่สองถ้าเขาจะไล่ออกก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะ
อ่าอ่า
แล้วอย่าง
เออ
อ่า
ที่สามกับมันแก่ขนาดนี้แล้วคงไม่มีไล่ใครออกอะไรอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
อ่า เออ
เออ
เด็กจนโตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเพราะอย่างที่ผ่านมาสองสัปดาห์เขามองว่าเราต้องแบบเป็นคนกลางทำใจลำบากไหมกับแขก
เออ
ทำใจโคตรลำบากเลยค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเอาคนของฝั่ง
ที่ต้องมา
อย่างตัวมดดำเองอ่ะทุกคนมดดำมีจุดยืนชัดเจน
อืมอืม
ชัดเจน
อืม
คือยังไงก็แล้วแต่มดดำก็มีจุดยืนชัดเจน
อืม
น็อตเองก็มีจุดยืนที่ชัดเจนของ
อ่า
จ้ะ
น็อตอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากปกติจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
คือทุกคนคิดต่างกันได้หมดค่ะแต่ในที่สุดแล้วเราก็คือเพื่อนน่ะ
อ่าอ่า อ่า
เพื่อนที่แบบว่าไม่ใช่เพิ่งมารู้จักกัน 2-3 ปีนะ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อนที่สนิทกันมาเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
มันทำว่ามันมีคุณค่ามากกว่าความคิดเห็นทางการเมืองหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
อย่างพี่แดงเขาบอกว่าพี่น็อตเขาเป็นคนขี้นอยเป็นคนน้อยใจตรงนี้เขามีไหมกับสิ่งที่แบบว่า
พี่หน่อยเออ
ไม่มีเพราะปกติทุกวันเนี้ยบางวันรายการไหนที่มดดำไปไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยอีน็อตมึงไปถ่ายให้หน่อย
อ่า อืม
อย่างรายการคชาภาอย่างเงี้ยอีน็อตก็จะไปช่วยถ่ายให้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่มีคำว่า
ไม่มีผลต่อการเป็นเพื่อน
ไม่มีถอนตัวความเป็นเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญไม่มีการลดรายการหรืออะไรเพิ่มรายการให้มันด้วยค่ะ
อ่า เพราะเขาบอกว่าพี่น็อตบอกว่ามีถ้าวันไหนมีการเมืองต้องให้พี่น็อตมาเพราะว่ามันจะได้มีคนที่
อืม
มีความเห็นในอีกมุมมองหนึ่งมา
เออ
ซึ่งก่อนที่น็อตจะมีวันนี้เอาตรงๆนะ เวลาที่น็อตโดนทัวร์ลงอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็มานานพอสมควรถูกต้องไหมไอ้น็อตก็โดนทัวร์ลงมาเยอะพอสมควร
อ่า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 
เฮ้ยเขาควรจะมีวันที่ทุกคนรักเขา
อ่าอ่า
เขาควร
อืม
อ่า
จะมีวันที่เขา
อ่าอ่า
เขาอันนี้
อย่างนี้กับจุดยืนของเขา
อืม
อ่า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 
แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งแล้วคนเราจุดยืนแตกต่างกันสองจุดยืนอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วมาทำงานด้วยกันไม่ได้หรอมดดำไม่เชื่อ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ไม่มี
มันทำแล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าจอคุณว่าแรงยังไงข้างหลังแรงกว่านั้นเยอะค่ะ
โอ
เออพอมันแรงข้นาดนั้นเยอะแล้วมันมีวิธียังไงที่สุดว่ายังไงมันก็เป็นเพื่อนกันมันแยกแยะยัง
อยู่ด้วยกันได้
เออ
เชื่อไหมขนาดพวกพี่นกเอ็กซ์พี่นกอ่ะว่าเป็นเจ้านายมาดามพี่นกพี่โรจน์พวกเอทามอ่ะ
ไงอ่ะ อ่าอ่าใช่พี่นกเอทามอ่ะ
เขาก็จะบอกว่า กูกลัวพวกมึงสองคนทะเลาะกันมองหน้ากันไม่ติดจริงๆเลยกูก็
อ่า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 
เออ
ยังกลัวกันนะ
ซึ่งมันไม่เคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
คือตีกันเลยโทรศัพท์คือมาดามกับน็อตเนี่ยคือถ้ามีอะไรยกหูกันเลยเฮ้ยมึงโกรธอะไรกูหรือเปล่ามึงอยากจะเคลียร์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ที่มัน เออ
คือมันไม่เคยมีถึงจุดถึงต้องเคลียร์ต้องอะไรมีแต่แบบไหวนะ
อืม
อ่า
ตอนที่มันโดนอะไรเยอะไหว
อ๋อ
อ่า
นะไหวนะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วจริงมันมีวิธีไงที่รักษาระดับความเป็นเพื่อนได้แต่คุยเรื่องการเมืองกันได้ตรงนี้เรามองยังไง
อืม
เอาจริงนะมันควรจะเกิดขึ้นกับ ทุกที่ทำงาน
อ่า
ครับ
มันควรจะเกิดขึ้นกับ
คือทุกสังคมแหละ
ทุกสังคมมาแหละ
อืม
อย่างตัวมดดำเองต่อให้ใครมาเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยมดดำบอกว่ามดดำเปลี่ยนใจไม่ได้
อ่าอ่า
มดดำโตมากับเขา
มีจุดยืนของ
อ่าอ่า
มดดำ
เรา
อืม
อยู่กับ อยู่กับครอบครัวเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมามี
อ่า
ครับ
จุดยืนของมดดำมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วต่อให้ใครมาเปลี่ยนใจมันก็เปลี่ยนใจไม่ได้
อืม
อย่างน็อตเองเขาก็มีจุดยืนของเขามานานแล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่าจะเปลี่ยนใจได้ไหมมดดำว่ามันไม่จำเป็นว่าใครจะต้องเปลี่ยนใจจากอะไร
อ่าอ่าอ่า เพราะด้วยความที่จุดยืนคนละจุดยืนแต่หลายคนถามว่าทำไมถึงสนิทกันขนาด
แต่วันหนึ่ง
เออ
นี้
เราเป็นเพื่อนกันอะ
ครับ
อ่า
เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วจะต้องมาทะเลาะอะไรกันเรื่องปัญญาอ่อนขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า อ่า
อืมอืม
มดดำว่า ผมไม่ปัญญาอ่อนแล้วก็วินาทีเนี้ย
อืมอืมอืม
มันเป็นวินาทีที่แบบว่า
ต้องช่วยกัน
เราต้องจับมือกันอะ
ต้องสมัครเออ
เราแยกกันไม่ได้อะ
อ่า
แล้ว
อืม
อ่าอ่า
บังเอิญไอ้ความบังเอิญ นะช่วงนี้ถ้าสมมติเราไปสัมภาษณ์แต่ดารา
อืมอืมอืม
มันก็ไม่มีคนดูถูกต้องไหมล่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
วันนี้คนมันต้องการรู้แต่เรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเข้ามา
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็น balance ที่เกิดขึ้นพอดีอะค่ะ
อืม
ถ้าวันนี้โอเคล่ะเป็นช็อตของน็อตน็อตก็แสดงหน้าที่ให้เต็มที่
อ่า
อ่า
วันนี้เป็นฝั่งมดดำมดดำก็แสดงหน้าที่ให้เต็มที่
ครับ
จริงๆมันมีผลต่อแขกรับเชิญไหมที่จะมาแล้วต้องมาเจอ
อ๋อเมื่อวานเพิ่งด่ามันไปค่ะบอกว่ามึงยำลุงป้านะอากูสเละเลยนะ
ใช่ค่ะถึงได้ถามกันเพราะที่มาเขาสนิทกับเราทั้งนั้น
เออ
ใช่วันนี้ที่จริงวันนี้จะโทรศัพท์หาพี่จิรายุ
อ่า
อืม
พี่จิรายุบอกว่า อ๋อพอดีพี่ติดประชุมความมั่นคงถึงเที่ยงคืนเลย
เขาถามไหมคะว่าวันนี้ถ้าไปจะเจอน็อตหรือเปล่า
เออ
เออเขามีถามไหมพี่มด
แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมดาด้าก็ไปอเมริกา
อ่า
อ๋อ
บุกโกะก็อยู่ยิปเอ้ยไปอยู่เกาหลี
พวกก็
อ่า
แล้วมันก็ไม่มีพิธีกรเหลื
อ่า
อืม
อแต่อีน็อตคนเดียวที่จะต้องมา standby ทุกวัน
อ่าเพราะว่าถ้าส่งปิงปองไปก็
แจ็คแฟนฉัน
จริงๆจริงๆมันมีผลต่อเราด้วยความที่แขกรับเชิญที่มาเขาสนิทกับพี่มดดำครั้งนั้นเลยแล้วพอมันต้องมาเจอในเหตุการณ์แล้วมันเกิดดราม่าหลังจากรายการจบอย่างเงี้ย
อืม
อย่างแรกก็คือเฮ้ยจบรายการปุ๊บน็อตขอโทษทุกคนนะ
อ๋ออ๋อก็
อ๋อเห
อัน
คือคุยกัน
รอ
นี้คือความขอโทษคือขอโทษ
ปกติ
อ๋อ
แม้กระทั่งพี่เอกเอ่ยหรือแม้กระทั่งพี่เอกก็คือพี่จักรภพเหมือนกันนะคะ
พี่จักรภพอ่ะ อ่าอ่าอ่า
ทุกครั้งเราขอโทษจนมดดำ ขอโทษต้องแบบเสร็จแล้วขอโทษอีกทีนึงตัวน็อตเองก็ขอโทษ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นคือจบรายการมันคือจบรายการ
อ่า
ครับ
จริงๆนะคะ
แสดงว่าในรายการเราอยากเชิญทุกคนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอยากให้มา
ไม่
มันเป็นอย่างนั้นมาตลอดเอาจริงๆถ้าสมมติดูรายการแฉ
อืมอืม
เราจะทำยังไงก็ได้โจทย์หนึ่งคือทำการเมืองให้คนเข้าใจง่ายอ่ะ
ย่อยง่าย
ให้เป็นเรื่องชาวบ้านนะเนาะ
ให้มันย่อยง่ายอ่ะเพราะวันนี้จริงๆนะบางทีการเมืองบางทีคนสมัยเราเด็กๆเราจะรู้สึก
อืม
อืมอืม
ว่าการเมืองมันไกลตัวเราเหลือเกิน
เข้าใจยากจังเลย
อืม
แต่วันนี้เราเปิดน้ำเปิดไฟตื่นเช้ามาเปิด
อืม
ก็เจอ
โทรศัพท์มันก็คือการเมืองแล้วหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ
อืมอืม
อืมครับอืม
แต่คราวนี้มันก็ย่อยยังไงให้มันดูง่ายและขณะเดียวกันมันอาจจะเป็นความโชคดีของแฉที่คนต่างความคิดมาอยู่ด้วยกัน
อืม
อ่า
อ่าในฐานะพี่มดดำลำบากไหมด้วยความที่เราเป็นพิธีกรแต่เขาบอกว่าเราต้องเป็นกลางให้มากที่สุดทั้งๆที่เขาก็รู้ว่า
เราจุดยืนยังไง
เออ
เออ
ก็กลางได้แค่นี้แหละทุกวันนี้อย่างที่มดดำบอกว่ามันก็พยายามแบบว่า หน้าที่คือเอาง่ายๆเราต้องแยกระหว่างคำว่าสื่อสารมวลชนกับพิธีกรเนาะ
อ่า
อ่
อ่าอ่า
พิธีกรของมดดำคือ
า
entertainment
อ่า
ถ้าสมมติสื่อสารมวลชนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
อ่า
แต่อันเนี้ยเราคือแค่ว่าทำยังไงให้คนรับ message เนี่ย ได้ย่อยง่ายที่สุด
อืม
มากที่สุด
จริงๆคุยกับพี่หนุ่มไหมครับเพราะว่าของพี่หนุ่มเขาก็ค่อน hardcore ของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเชิงแบบ
แซ่บหน่อยอ่ะของเราจะแซ่บอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำว่าของพี่หนุ่มเขาแบบว่าถ้าเป็นการเมืองหนุ่มกรรชัยเขาก็ไม่แตะเห็นไหม
อ่ะเขาไม่เขาจะไม่
เขาก็ชัดพี่หนุ่มเขาก็ชัดเจนเขาเคยพูดในรายการมดดำเลยว่ามดดำถ้าสมมติเป็นการเมืองพี่ไม่ถนัดไม่ใช่พี่ทำไม่ได้
อืมอืม
แต่พี่ไม่ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันไปอะค่ะ
อืมอืมอืม อืมพี่มดดำอยากจะแบบบอกถึงคนดูแฉยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่ายุให้เราอย่างว่าไล่พี่น็อตออกไล่พี่ออกทั้งที่
โอ้ไม่มีการให้กันออก
อืม
ทุกคนพิธีกรเซตนี้ก็จะอยู่จนกว่าวันหนึ่งที่ทีวีดิจิตอลไม่มีแล้ว
อ๋
วันเดี๋ยว
อ๋อ
อ
มันก็แยกจากกันเองนั่นแหละ
เออ
ไม่ต้องไล่
ด้วยอายุ
ทำ
ใครออก
แล้ว
ระบบ
หรอกด้
ด้วยอายุ
วยอายุอีก4 ปีเดี๋ยวเราก็ต้องแยกจากกันเองอยู่แล้วล่ะ
เออ
อ่าอ่า
ไม่ต้องไล่ใครออกหรอกค่ะวินาทีนี้
เออมันมีคน
เออ
request ไหมว่าอยากมาออกหมายถึงว่าอยากให้เชิญคนนั้นมาออกคนนี้มาออกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีมาอีกเต็มเลยค่ะสักอาทิตย์หน้า
อ๋อ
แล้วอีน็อตยังอยู่อีกนานค่ะเพราะพิธีกรมันไปเที่ยวเมืองนอกกันหมดเลยค่ะ
เออ
อ๋อเหรอโอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบพระคุณนะคะ
มาถ่ายรูป
ับ